ปัดแข้งไม่ได้ครับแข้งมาจับได้โอ้แทงโอ้โห ลูกนี้เตะพับในเตะว่าก็เตะให้เราว่าลูกถีบนอนยันหลักอีกแล้วสองประจักษ์ยิมแดงครับจากเมืองเลยน้ำเงินโกคูสองเทเวศจากอุดรธานี นักชกมุมน้ำเงินครับวันนี้ถือว่าเป็นผู้มาเยือนขอเสียงปรบมือต้อนรับโกคูสอเทวเวศ เพื่อเป็นเกียรติกับมวยคู่นี้ครับขอเรียนเชิญ นายกวรพจน์โสรสิงห์ครับนายกเทศมนตรีเมืองเลยดร.แล้วก็ใช้สนามตรงนี้อ่ะปีมาครับ นึกว่าหลับดร.สอประจักษ์ยิม นี่ก็เป็น ทีมงานของชายล่า จะได้ว่า กำลังมี มรดกใหม่ๆทราบข่าวว่าคอปเตอร์เนี่ยเป็นนักมวยที่น่าจับตามองมากคนหนึ่ง ฝีมือฉกาจฉกรรจ์ใช้ได้เลยนะครับในรุ่นในชอบ มวยอาวุธหลากหลายอาวุธครบเครื่อง หัวใจเป็นเลิศต้องดูที่คอปเตอร์สอประจักษ์ยิม ใครชอบมวยจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่อง ต้องไปดูที่ โกคูสอเทวเวช นี่คือดาวรุ่งชุดใหม่เลยนะฮะที่กำลังผลิ เบ่งบานสะพรั่ง ให้กับวงการมวยของภาคอีสาน เพราะการเดินทางออกไปชกต่างถิ่นครับนอกเหนือจากอยู่ที่จังหวัดเลย จะทำให้ได้ประสบการณ์ใหม่ๆจะทำให้เจอคู่ต่อสู้ใหม่ๆ คอปเตอร์นี่กำลังขึ้นมีหลายๆศึกจีบเอาไว้เพื่อที่จะไป ชิงแชมป์ นะครับกับชมรมมวยต่างๆทั่วภาคอีสานเลยครับแต่ว่าตอนนี้ยังติดคิวครับคิวมันยาว ที่ชมแล้วยังไม่จุใจไปชมย้อนหลังได้จากเพจของเรมินะแก่นนรสิงห์มวยไทยแล้วก็ไปชมที่ช่องยูทูบของ รวมเน็ตกีฬาดังได้นะครับพรุ่งนี้เช้าได้เห็นแน่นอน กันเหลือเกินครับ แดงมีอดีตยอดมวยดังครับบุญถึงแก่นนรสิงห์มวยไทย ขึ้นมาถอดมงคลให้ ส่วนน้ำเงินในครูบอส สอบตบอส อ๋อฝ่ายแดงเอาโทษทีผมกลับมุม ผมตาบอดสี บอสบอกผมว่าผมอยู่ฝั่งแดงครับโทษทีเปอร์สองประจักษ์ยิมส่วนน้ำเงินบุญถึงแก่นนรสิงห์มวยไทย หนังชีวิตครับไม่จบง่ายๆครับมวยคู่นี้เบียดกันแล้วจะไปจบ กรรมการชุราชาตรีแป้น ผู้ชี้ขาดบนเวทีวันนี้จากสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเลย มากันทั้งชุดครับมาเพียบ เป็นสักขีพยาน มวยทางเดียวกันครับมวยขวาด้วยกันครับ คอปเตอร์ แดงเป็นมวยขวา การมวยสวยด้วยครับยืนดี โกคูนี่ต้นตำรับอยู่แล้วครับประเทศเพลงบู เอาไว้ปลายๆครับแล้วจังหวะฝีมือนี่อาวุธครบเครื่องเลยนะครับ โอ้วันนี้พอบอกว่าจะเป็นฝีมือขอบูเลยครับ ล็อกในแล้วจะตี โกคูตีก่อนครับ ขวาตียังไม่แรงนะครับได้แค่ 30-40% ครับ ว่ากันว่าทีมงานสอประจักษ์ยิมทำมวยค่อนข้างแข็งแรงนะครับใจน้อยไม่ได้ครับ แพ้ฝีมือแพ้ได้แพ้ใจไม่แพ้ถ้าแพ้ใจเมื่อไหร่ให้เดินกลับบ้านครับ เป็นศิษย์รุ่นน้องของชัยล่าพอหลักกุล ซ้ายเตะติดบังเก็บอาวุธได้ครับโกคูเดินซ้ายต่างฝ่ายต่างโดนที่เดียวกันครับพับนอก เอาละครับซ้ายโกคูจับก่อน แล้วขวางหน้าได้ขวางตีได้ไหมโอ้ แม่ โดนลูกนี้เนี่ยเป็นการโยนคำถามให้ทางด้าน คอปเตอร์เลยนะครับว่าต้องดูตัวมาดีหมดยกครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อยกที่สอง ซุปเปอร์ไฟท์ ก็ถือว่าปี 2569 นี่เป็นการจัดงานที่ได้ยิ่งใหญ่มากเมื่อตอนบ่ายนี่มีพิธีเปิดครับมีขบวนรถแห่ยาวเหยียดเป็น 3-4 กิโลเลยครับ ขอชื่นชมครับ แล้ว ยังมีส่วนน้อยครับที่ไม่ใส่อันนี้ขอชื่นชมไว้ก่อนเลยผมไปแต่ละที่ยกที่2ครับ คอปเตอร์ ปอรอลินธิดาหรือว่าคอปเตอร์สอมาจากทีมครับแดงส่วนน้ำเงินโกคูสอเทวเวศ จากอุดรธานี เกมยกแรกดูใจกันอ่านใจพอสมควรแล้วครับน่าจะอ่านออกแล้ว ขวาพับนอกคอปเตอร์ ยังดูเกรงอยู่นิดนึงนะครับเหงื่อยังไม่ซึม เอาละครับมีฮุกซ้ายแล้วเตะขวาคอปเตอร์แล้วโดนถีบสกัดเอาไว้ครับโกคู อย่างที่บอกนะครับว่ามวยฝีมือเนี่ยยกหนึ่งยกสองอาจจะดูใจกันนิดหน่อยแต่3 4 5เนี่ยเชื่อแน่แล้วครับ มีเกมที่ดีที่ทั้งคู่เตรียมตัวเอาไว้แข้งขวาคนละที ไอ้ลูกเตะแบบนี้มีน็อกมาแล้วครับ พรุ่งนี้ไปติดตามได้ที่ช่องของเรมินะ ดูถ้าว่าคอปเตอร์จะเก็บอาวุธเก็บอาการเอาไว้ก่อนครับเจาะยาง โกคูโดนไปสับศอกได้เสียบเข่าซ้ายขวาหน้าอีกทีครับ มีสัญญาณอะไรแปลกๆหรือเปล่าฮะตอนนี้ ไม่หนีกันไล่ขวาพับนอกเตะไปที่หน้าขาครับรองดูยางจากอุดรธานี ปีนี้ฝนดีครับยางดีไม่ดีแตกไม่แตกเท่านั้นเอง ซ้ายได้โดนถีบเอาคืนนะครับในครับโอ้โหแม่นิ่งมากครับวันนี้โอ้โหโดนถีบแล้ว ได้เอาคืนนะครับแข้งรับในเหมือนกัน หมัด1-2จะมีจังหวะยังไม่ได้ครับแข้งรับในแล้วล็อกได้ไล่แขนเสียบขาซ้าย โดนเข่าตั้งบาเอาไว้หมดยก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 บับเดินพักแป๊บเดียวครับเดี๋ยวมาเสียวกันยก3 4 5สำหรับคู่ต่อไปครับมานั่งรอเลยนะฮะนักมวยขึ้นมานั่งรออย่าช้าครับ ท้องรักกับกล้ารบ แขกผู้มีเกียรติที่เราจะเชิญมอบอะไรคือคุณสมเกียรติดำรงสกุลจากเอ็มพาวเวอร์โกแล้วก็คุณสมนัส รัตนปารุมนะครับรองนายกเทศมนตรีเมืองเลยสองท่านจะให้เกียรติขึ้นคล้องพวงมาลัยต่อไป นี่ถือว่าแฟนๆให้ความสนใจกันเยอะมากนะครับวันนี้มาดู ถ้ามาให้กำลังใจแบบนี้ปีหน้าหลายสิบปีแล้วครับงานดอกอ๋อเหรอฮะ แล้วเดี๋ยวนี้ทำไมเหลือคืนเดียวครับ เพราะคืนเดียวไม่มีตังค์จัดครับ <laughs> อ้าวบนเวทีพร้อมเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันต่อครับ
เมื่อก่อนนี้7 คืนจริงๆนะครับกันทุกคืนเลยครับแต่ว่าปีนี้คืนเดียวก็จะหาเงินไม่ได้อยู่ครับตอนนี้
ยกที่สามมาแล้วครับ ศึกดาวรุ่งหลอกไฟบาซูเปอร์ไฟจากจังหวัดเลยคอปเตอร์สอประจักษ์อินแดงครับจากเมืองเลยน้ำเงินโกคูสองเทเวศจากอุดรธานี สัญญาณส่งให้เห็นแวบๆตอน มาแล้วครับ วันนี้โกคูเปลี่ยนทรงมาเป็นมวยบู๊เดินชนเข่า เดินได้เข่าครับ คอปเตอร์ผลักออกไปแล้วโกคูโดนแข้งซ้ายกับแข้งขวา ดีมากแข้งขวาเจาะไปที่ยางครับ เจาะไปที่ยางครับตอนนี้คอปเตอร์โดนหมัดขวาขวางหน้าแล้วแทงได้ไหมไปที่เข่าขวาตั้งกำแพงบังเอาไว้ครับไม่ให้เอาคืนเลยครับตรงนี้แล้วก็จะไม่ให้ทางด้านโกคูตีด้วยครับซ้ายได้ไหมซ้ายไม่ได้ครับคอปเตอร์ผลักเข้าไปแลกศอกครับ ขวาหน้านี้มีสับศอกคืน เอาคืนด้วยเข่าตอนนี้โกคูจากอุดรธานีนี่เดินบุกหนักกว่า โดนถีบซ้าย เอาครับศอกมาแลกด้วยแข้ง ขวาหน้าโดนเข่าขวาต้องตั้งกำแพงบังเอาไว้เหมือนกันเข่าซ้ายแทงขวาคืนเอาละครับเอาแล้วแลกเข่าครับโอ้ย แม่เดินดีครับตอนนี้โกคู สอดได้โดนเข่าซ้ายตีเข่าขวาคืน ตีศอก เอาละครับโอ้โหแทงครับขวากับซ้ายครับ โอ้น่าสนใจครับว่าจะจบยังไงโกคูแล้วแข้งมาเลยครับโกคู เอาคืนดักด้วยศอกโดนเข่าซ้ายคนแรกแม่ คอปเตอร์แกตีซ้ายแล้วตั้งกำแพงคาไว้เลยครับ โกคูเดินโดนที ศอกกับเข่าแทงซ้ายขวาโต้ขึ้นโอ้โห แม่โดนที่ โดน กระเด้ง โอ้มาแล้วครับโกคู อ้าวจะถอดหัวไม่ได้นะครับจะสู้เข่าต้องสู้ครับ โอ้ยหมดยกหมดยกพักแป๊บครับพักแป๊บเดียว
หลายท่านนะครับตั้งแต่ น้ำดื่มมังกรดอยดรแตงนะครับท่านเจเอ็มนะครับ อะไรนะครับ Empower Go นะครับเป็นประธานชมรมส่งเสริมกีฬาสนุกเกอร์แห่งเมืองเลยด้วยนะครับโดยการประสานงานของน้องพลอยนะครับก็คงจะต้องได้ รบกวนเจเอ็มอีกหลายๆงานนะครับคงเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของเมืองเลยที่ส่งเสริมด้านกีฬานะครับ
ไฟงานกาชาดงานมาโหนกฝ้ายประจำปี 2569 คู่สำคัญเลยครับขึ้นยกที่ 4 ครึ่งทางผ่านแล้วครับคอปเตอร์ครับ3ยกผ่านครับมาดูยกที่ 4 ยังเป็นเกมเดิมครับเป็นทางด้านโกคูเดินแบบไม่เกรงกลัวเจ้าบ้านเลยครับเข่าขวาตีครับถี่ขึ้นแล้ว ตอนนี้อยู่ที่จังหวะฝีมือครับโผล่แล้วแทงซ้ายครับของคอปเตอร์จับติดลงไป นี่ฮะเหลี่ยมนี้ซ้อมมานะครับไม่ได้ทำเล่นๆครับโอ้โหโดนถีบยันหมุนเลยครับ เข่าซ้ายชาร์จเร็วจริงครับเข้าเร็วมากครับวันนี้โกคู เอาโกคูตีซ้ายครับได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วครับเข่าแก แม่โอ้โหแล้วศอกฮะเป็นการแก้เกมที่ถูกต้องคือตั้งศอกดักด้วยเข่าไว้ขวาหน้าเข่าขวาตีบ้านมาซ้ายตีขวาตีคืนซ้ายตี ขวาตีคืนแล้วแลกขวา เอาแทงแล้วยัดไส้ ตั้งกำแพงคาไว้ เดินเหมือนเดิมครับโกคูแทงขวาจับได้แทงซ้ายนี่ฮะโดนขวาโต้ โอ้ดูจังหวะสองจังหวะล็อกแล้วแทงเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับโกคู แต่ว่าเข้าไปรับแข้งขวาเต็มเต็มเลยครับ จังหวะฝีมือแล้วโกงแล้วแทงเข่าคืนด้วยเข่าครับขวาแลกขวา ยังไม่ใช่ยกชูมืออันนี้มันอยู่ในยกสี่ไม่ใช่ยกห้า แล้วยกห้าก็ยังไม่ควรชูมือเพราะอาวุธมันต้องมาคะแนนมันต้องมาแบบอาวุธนะครับโอ้โห เอาละครับไปลืมอะไรหรือเปล่าครับคอปเตอร์ คอปเตอร์ไปลืมอะไรหรือเปล่า แทงขวามาโดนดักด้วยเข่าซ้ายเข่ามาแรกโดนขวางหน้าตีไปดักไปที่กลางหลังดีครับโกคู แข้งขวาโดนทีต่อเอาแข้งซ้ายคือแข้งมาแถมดักด้วยเข่าซ้ายขวามาแล้วดักด้วยเข่าขวาอีกที แต่ละเม็ดแต่ละดอกแม่เอาครับพักแป๊บหนึ่งครับพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาตามกันยกสุดท้าย
คู่ต่อไปนะครับทองรักกล้ารบครับ นะครับ ทองรักกล้ารบนะครับขึ้น บนเวทีเลยครับขึ้นนั่งเลยครับนั่งรอเลยครับ
ต้องขึ้นไปนะฮะเพราะว่า
ต้องขึ้นไปนั่งรอเลยครับ
เป็นการรับประกันว่านักมวยมาชัวร์
ยกสุดท้ายแล้วครับยกสุดท้ายแล้วของกล้ารบครับกล้ารบ เวลาขอต่อยขอรายการนี้ขอแล้วขออีกนี่ครับแต่ว่าผมผู้กล้าเป็นคนที่ผมห่วงเพราะผมโทรศัพท์แล้วแกไม่เคย
ถ้ามีเสียงผู้หญิงขึ้นมาแล้วบ้านแตกเลยฮะ
มาแล้วนะครับผู้กล้านะครับโอเคครับ
เอาขึ้นมาแล้วฮะนักมวยขึ้นมานั่งรอเลยครับนักมวยขึ้นมาเลยครับ ตามกันต่อครับยกสุดท้ายคอปเตอร์สอประจักษ์ยิมแดงน้ำเงินโกคูสอเทวเวศ แดงมาจากจังหวัดเลยนี่นะครับน้ำเงินมาจากอุดรธานี เอาละครับการแก้เกมในยกสุดท้าย การสู้แบบนี้น่าสนใจว่า เกมมันจะจบแบบไหนครับหมัด 1-2 ของคอปเตอร์โดนแข้ง ตอนนี้เกมจังหวะสองมาเป็นเกมของโกคูครับเพราะว่าถือว่าเดินมา4 ยกแล้วเข้ามา โอ้โหแทงแล้วแกทางตั้งแทงขวางไว้อย่ารับนะครับเพราะว่ามวยไทยนี่คะแนนมันออกให้ทุกยก คอปเตอร์จะเดินเข้ามาโดนแข้งขวาของโกคูมาแข้งไม่ได้ครับแข้งมาจับได้โดนแทงโอ้โห ลูกนี้เตะพับใน เตะว่าจะเตะให้ลงมาลูกถีบนอนยันหลังอีกแล้วครับ แม่คู่ ครั้งเดียวไม่พอครั้งนี้ยังไม่พอครั้งต่อไปก็ยังคาใจอยู่ครับ แข้งไม่โดน ดึงหลบได้ครับโกคู ก็ยังดึงหลบได้ครับเป็นซ้ายก็ไม่โดนซ้ายโดนเพื่อไป3แข้งนะครับ ขวาก็ยังไม่โดนแข้งที่4สายตาดีครับโกคูตอนนี้มาเล่นกับเวลาโดนจับได้แล้วจับจะตีได้ไหม ก็ยังตีไม่ได้ครับยกสุดท้ายได้แค่เก็บอาวุธเอาไว้ มาแล้วสั่งให้คอปเตอร์เดินเตะไม่โดนแล้วโดนแข้งขวากินปาดนะครับลูกฟรีคิกเตะแล้วก็ตั้งขวางเอาไว้ครับมีแทงเข่าขวางเลยครับ โอ้ แม่นี่ถือว่า เป็นจังหวะการเดินเข้ามาแต่ว่าจังหวะมันนิดๆหน่อยๆครับ มันไม่ได้อย่างใจ ก็ธรรมดาครับมวยไทยแต่ละวันไม่เหมือนกันครับ หมดยกครับเดี๋ยวดูคะแนนสักครู่นะครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที ดูคะแนนนะครับคือ พิราชันดีแป้น รับใบคะแนนจากด้านล่าง3ท่านแล้วสุดท้ายไปที่นักชกมุมน้ำเงินครับโกคูสอไทยวเวชจากอุดรธานีเป็นฝ่ายชนะคะแนนได้รับการชูมือไป